เรื่องต่อไปครับจะพาไปทานอาหารตามสั่งครับที่คนทำเนี่ยเป็นอดีตแดนเซอร์ที่จังหวัดสระบุรีครับ นี่แหละครับร้านอาหารตามสั่งชื่อร้านริมทางตามสั่ง by มาดามต้นตั้งอยู่ที่ริมถนนสุดบรรทัดตำบลแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีมาดามต้นหรือคุณกรวิวัฒน์กาแก้วอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นอดีตแดนเซอร์ที่ไม่เคยทำอาหารมาก่อนแต่ก็พยายามเรียนรู้จาก YouTube จนสามารถเปิดร้านอาหารตามสั่งได้ราคาไม่แพงเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บาทเมนูเด็ดของร้านคือไข่ตุ๋นระเบิดหม้อไฟราคาหม้อละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเรามาคุยกับมาดามต้นกันเลยครับ สวัสดีครับมาดามต้นครับถามก่อนเลยครับว่าจากอดีตที่เป็นแดนเซอร์เนี่ยมาเปิดร้านอาหารตามสั่งได้ยังไงครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะก็คือกว่าที่จะมาเป็นร้านที่เราทำอยู่ทุกวันนี้โดยส่วนตัวตัวเองแล้วตัวเองไม่ได้ขายอาหารนะคะตัวเองเป็นอดีตเคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนเคยทำงานกับศิลปินมาก่อนแต่ว่าด้วยอะไรหลายอย่างและด้วยวัยและเวลานะคะก็เลยต้องผันตัวเองมาขายอาหารณวันนี้แต่กว่าจะเริ่มมาได้ทุกวันนี้คือมันก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเราไม่เคยทำอาหารมาก่อนแต่ก็พยายามดูจาก YouTube บ้างศึกษาเองบ้างแล้วก็จนทำให้เราค่อยๆพัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆ
อาหารชูโรงของทางร้านคืออะไรครับ
ก็คือไข่ตุ๋นระเบิดหม้อไฟค่ะไม่บอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ว่าต้องมาชิมเองนะคะ
มาดามต้นมีอะไรอยากฝากไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ฝากร้านเล็กๆด้วยนะคะริมทางตามสั่งนะคะ by มาดามต้นอยู่ที่ตำบลแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะถนนสุมทัศน์ตรงข้ามร้านมารวยยี่สิบนะคะ
ใครที่อยากไปร้านริมทางตามสั่ง by มาดามต้นนะครับผมก็สามารถไปกันได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ เป็นคนไม่ชอบนำใครกินอาหารก็ตามสั่ง รักเธอก็ตามใจ อยากทำอะไรก็ได้หมดเลยนะจ๊ะ เช่นเคยนะครับผมช่วงท้ายรายการของเราครับขอมอบ gift set ผลิตภัณฑ์ฮีโร่ไปให้ร้านเหล่าโกติ่มซำจังหวัดอ่างทองไว้ใช้กันเลยครับ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับรายการทำดีรวยได้ครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า เป็นต้นไปทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ